บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ วันนี้มากับพี่ยักษ์ทศกัณฐ์เนาะ <laughs> วันนี้เป็นงาน custom นะคะ custom body Obitsu 11ใส่กับหัวทศกัณฐ์ซึ่งเป็นชุดประกอบแบบจำลองหัวโขนนะคะ ของโขนพิพิธ นะคะ อันนี้เป็นแบบ หัวประกอบนะคะ เป็นลักษณะก็คือเราต้องเอามาประกอบเองเหมือนพวกกันดั้มแบบนั้นนะคะ เนาะ โอเค บ้านไหนสนใจก็ตามลิงก์ไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่งานของลุงเอเนาะ อันนี้เป็นงานของโขนพิพิธแล้วก็ custom ส่งมา custom body กับป้านะคะ การ custom body Obitsu 11ของป้า หัวน้องสามารถถอดได้ แน่เห็นไหมคะ ข้างล่างจะเป็นฐานรองคอหัวน้องสามารถถอดได้ เล่นกับ body Obitsu 11หรือ body ดอยได้นะคะ นี่ใส่เล่นกับดอยได้ วิธีใส่ก็ง่ายๆนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปจะมีฐานรองคอข้างล่าง ส่วนข้างหลัง น่ารักมาก ทำเป็นผมให้นะคะ ทำผมปิดไว้ให้ อันนี้เป็นผมเส้นไหมนุ่มๆเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หัวข้างหลังก็จะได้ไม่โล้นๆเนาะ มองแล้วไม่โล้นๆเนาะ เป็นไหมนะคะ เวลาที่จะ ไหนแล้วล่ะ สมมุติว่าผมเขายุ่งอย่างเงี้ย สมมติผมยุ่ง โอ้โห หัวฟูเชียวแหละ ก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ ค่อยๆหวีผมให้น้อง แน่ เรียบร้อย เห็นไหมคะ สวยงาม น่ารักเชียว พร้อมกลับบ้านแล้ว หัวนี้เป็นหัวทศกัณฐ์นะคะ 10 หน้าใช่ไหม หากฉันมี 10 หน้า ดังทศกัณฐ์ใช่ไหม <laughs> เสียงยังอื้ออี้หน่อยนะคะ ช่วงนี้ภูมิแพ้มาฝนตกด้วย หัวสูงมากแต่เบา นะคะ การทรงตัวของน้องก็เลยไม่ยาก น้ำหนักเบา เล่นท่ายากหน่อยสิลูก น้ำหนักเบานะคะ แต่ว่าสูง ก็ balance ให้ดีหน่อย จับขา balance ให้ดีนะคะ ก็จะยืนได้เดี๋ยวนะ ลองดูทรงตัว แง่เห็นไหมคะ balance ให้ดีแล้วก็ยุกขยุกขยิก <laughs> balance ให้ดีหน่อยเหมือนเดิมนะคะ body ถอดหัวน้อง จริงๆแล้วถ้าเล่นไม่ถอดก็ไม่ยากนะคะ ก้มหน้าได้นิดหน่อย เงยหน้าได้เยอะเลย <laughs> เงยหน้าได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าจอยฐานของจอยเนี่ยปรับให้เป็นแบบนี้ไว้ ก็จะเงยหน้าได้ค่อนข้างจะเยอะ ก้มหน้าได้เล็กน้อย เงยหน้าได้ โอเคนะคะ หันซ้าย หันขวา ได้ปกตินะคะ จะถอดหัวน้องกด body หน้าหลังให้แน่น แล้วก็พยุงหัวอย่างเงี้ยค่ะ ดึงออกตรงๆ บิดนิดหน่อยดึงออกตรงๆนะคะ แบบนี้ ในส่วนของหัวป้าไม่ได้ติดกาวเลยนะคะ ยกเว้นส่วนนี้ ก็คือส่วนนี้จำเป็นต้องติดกาวให้ เพราะว่าไม่งั้นหลุดไม่มีตัวล็อกอะค่ะ แล้วก็ ปีกด้านหลังตรงนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ ป้าก็ไม่ชำนาญ จิตรกรรมพวกนี้เลย <laughs> นะคะ ไม่มีความรู้ด้านจิตรกรรมพวกนี้เลย ก็เนี่ยด้านหลังตรงนี้ค่ะ ต้องพวกสถาปัตย์เนาะ เรียนพวกนั้นเนาะ โอเคเนี่ยตรงเนี้ย มีชิ้นเดียวที่ยึดกาวให้ นอกนั้นไม่ได้ยึดกาวเลยนะคะ ถ้าหลุดหรืออะไรก็ให้เจ้าของให้มีไปยึดเอง ให้ป้าไปยึดกาวเองนะคะ ป้าไม่อยากยึดกาวไปให้ เพราะว่าเป็นงานประกอบที่ถอดได้ ทีนี้วิธีใส่ก็คือเห็นไหมคะ รูฐานรองคอกับจอยก็ใส่ลงไป ปึ๊บ แน่ ง่ายมาก เรียบร้อยแล้ว พี่ทศของเราพร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้าดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ